อิสราเอลถอนแค้นเปิดปฏิบัติการเอาคืนครม.สงครามเปิดทางถล่ม3ทางเลือกปล่อยให้ผ่านปราศจากการโจมตีไม่ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อเกี่ยวกับประเด็นเหตุการณ์ข่าวสารด้านแวดวงสงครามที่มันเกิดขึ้นทางฝั่งตะวันออกกลางนะครับมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ อิหร่านนะครับเปิดปฏิบัติการโจมตีถอนแค้นอิสราเอลนะครับในกรณีที่อิสราเอลนั้นได้เปิดปฏิบัติการโจมตีที่สถานกงสุลของอิหร่านกลางกรุงดามัสกัสครับของประเทศซีเรียซึ่งเหตุการณ์ที่อิหร่านนั้นเปิดปฏิบัติการในรอบนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 40 ปีนะครับที่อิหร่านปฏิบัติการตรงจากแผ่นดินแม่ของตัวเองในการที่จะโจมตีอิสราเอล ตลอดระยะเวลา 40 ปีที่ผ่านมานะครับสงครามตัวแทนที่มันเกิดขึ้นจากทางฝั่งของอิหร่านนั้น ให้หน่วยปฏิบัติการแทนนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิซบอลเลาะห์กลุ่มฮูตีกลุ่มฮามาสนะครับและก็กลุ่มนักรบอิสระทางฝั่งของอิรักนะครับ ปฏิบัติการบั่นทอนโจมตีอิสราเอลตลอดมาเรื่อยมานะครับจนถึงรอบนี้นะครับอิหร่าน ปฏิบัติการตรงจากแผ่นดินแม่ของตัวเองโดยปฏิบัติการตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานับถึงปัจจุบันก็เป็นวันที่ 4 แล้วที่ เกิดการปฏิบัติการกันเกิดขึ้นในขณะที่ทางฝั่งของอิสราเอลนะครับประชุมครม.สงครามครั้งแรกบอกว่าจะโจมตีด้วยความเหมาะสมแต่ดูเหมือนว่า คำพูดนะครับและก็ ปฏิกิริยาของ อิสราเอลนั้นทางฝ่ายขวารู้สึกสายเหี่ยวจะไม่พอใจเพราะนั้นมันก็เลยปฏิบัติเกิดการประชุมครม.เร่งด่วนครม.สงครามครั้งที่ 2และวันนี้นะครับน่าจะเกิดการประชุมครม.สงครามครั้งที่3นะครับเพื่อกำหนดวิธีการตอบโต้ว่าแนวทางต่างๆที่จะตอบโต้นั้นเป็นอย่างไร อาฟกันแลนด์นะครับรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลได้แจ้งต่อรัฐมนตรีกลาโหมอเมริกาว่าอิหร่านการที่อิหร่าน ใช้ขีปนาวุธทิ้งตัวโจมตีอิสราเอลนั้นจะปล่อยให้ผ่านไปโดยปราศจากการโต้กลับไม่ได้ซึ่ง มีรายงานข่าวว่าในระหว่างการประชุมครม.สงครามของอิสราเอลซึ่งเป็นครั้งที่2นะครับเมื่อไม่กี่วันเมื่อวานที่ผ่านมานี่เองนะครับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนะครับได้สั่งการให้กองทัพอิสราเอลไประบุเป้าหมายต่างๆในอิหร่านที่อิสราเอลจะโจมตีกลับนะครับและต้องหลีกเลี่ยงการทำให้พลเรือนบาดเจ็บล้มตายนะครับอันนี้คือเป็นคำสั่งการของเนทันยาฮูที่มีออกคำสั่งให้ กองทัพของอิสราเอลนะครับกำหนดเป้าหมายที่จะโจมตีได้แล้วซึ่งแนวทางในการโจมตีนั้นมันก็มีหลายแนวทางเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าแนวทางที่มันเกิดขึ้นนั้นจะมีแนวทางไหนบ้าง จากปฏิบัติการโจมตีต่ออิสราเอลของอิหร่านจากแผ่นดินแม่ของตัวเองเรียกได้ว่าในรอบ 40 ปีที่มันเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกซึ่งมีการใช้ขีปนาวุธทั้งแบบทิ้งตัวนะครับแบบขีปนาวุธล่อนและเกาะโดรนนะครับเป้าหมายคืออิสราเอลแม้ว่าอิสราเอลนั้นและพันธมิตรนะครับจะสามารถสกัดได้ถึง 99% ของขีปนาวุธที่ยิงมาทั้งหมดนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเกิดความเสียหายเล็กน้อยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับความพยายามที่จะโต้ตอบของอิสราเอลก็ถูกยับยั้งจากนานาชาตินะครับว่าให้มีความอดทนอดกลั้นโดยนะครับโดยเฉพาะคนพันธมิตรที่สำคัญอย่างอเมริกาและก็อังกฤษนะครับซึ่งการปฏิบัติการสกัดกั้น ขีปนาวุธต่างๆของอิหร่านรอบนี้ ชาติพันธมิตรต่างๆเหล่านี้ก็มีส่วนช่วยกันในการสกัดกั้นขีปนาวุธต่างๆที่ไม่ให้เข้ามาถึงแผ่นดินแม่ของอิสราเอลแต่ชาติพันธมิตรต่างๆนะครับก็ย้ำว่าจะยังสนับสนุนอิสราเอลต่อไปซึ่งมันก็ต้องทำความลำบากใจให้อิสราเอลเหมือนกันในการที่จะตอบโต้ในครั้งนี้นะครับเพราะมันต้องคำนึงว่า 1 การตอบโต้ในครั้งนี้นะครับต้องไม่ยกระดับสงครามให้มันมากไปกว่านี้อันที่2จะทำยังไงไม่ให้พันธมิตรนั้นเกิดความไม่สบายใจในการที่อิสราเอลจะโต้ตอบอิหร่านในครั้งนี้ อิสราเอลนะครับถือว่าการที่อิหร่านโจมตีมาที่แผ่นดินแม่ของตัวเองครั้งนี้มันก็ล้ำเส้นเหมือนกันรัฐบาลของอิสราเอลในตอนนี้นะครับมันเป็นรัฐบาลสายเหี่ยวทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะฝ่ายขวานั้นก็แสดงความไม่พอใจออกมาในกรณีที่อิสราเอลนั้นยังไม่มีการตอบโต้ยังไม่เป็นปฏิกิริยาแน่ชัดใดๆว่าจะมีการตอบโต้อย่างไรแน่นอนนะครับว่าทุกรัฐบาลที่ผ่านมาของอิสราเอลนั้นมีแผนการที่จะจัดการกับอิหร่านอยู่ในแผนการตลอดเวลานะครับแทบทุกวันเลยก็ว่าได้แต่ว่าที่ผ่านมานั้นมันไม่มีโอกาสหรือไม่มีจังหวะใดๆที่จะสบโอกาสได้มาก เท่าครั้งนี้อีกแล้วเพราะว่าครั้งนี้นะครับต้องยอมรับนะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของรัฐบาลอิสราเอลนะครับแต่มันก็ไม่ง่ายนะครับที่จะทำปฏิบัติการโจมตีต่างๆเพราะมันก็มีหลายปัจจัยที่มาเกี่ยวข้องทั้งเรื่องของกาซานะครับมันก็ยังไม่เรียบร้อยของทางฝั่งของ ฮิซบอลเลาะห์มันก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับเพราะนั้นการตัดสินใจของอิสราเอลรอบนี้นะครับมันต้องยับยั้งชั่งใจในแผนการที่จะทำให้มัน เขาเรียกว่าทำให้มันดีที่สุดก็ว่าได้ ในขณะที่อิหร่านนั้นการที่อิหร่านเปิดปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลนั้นเขาก็มีทางหนีทีไล่ของเขาไว้อยู่แล้วอิหร่านบอกว่ามันเป็นการตอบโต้ในกรณีที่อิสราเอลโจมตีสถานกงสุลของประเทศอิหร่านของเขาซึ่งแน่นอนว่าตามกฎหมายของสถานทูตนะครับ การโจมตีสถานทูตมันก็เหมือนกับการโจมตีประเทศแม่ของตัวเอง อิหร่านพยายามจะบอกว่านะครับอิสราเอลโจมตีอิหร่านก่อนและก่อนโจมตีอิสราเอลนั้นอิหร่านก็ได้มีการแจ้งให้กับสหรัฐอเมริกาได้รับทราบแล้วว่า จะมีการโจมตีแต่ว่าอเมริกาก็บอกว่าไม่ได้แจ้งนะครับอันนี้ตามหลักการแล้วอิหร่านเขาก็หวังให้อเมริกานะครับช่วยยับยั้งอิสราเอลพูดง่ายๆก็คือขอกันก่อนขอกันไว้หน่อยเพราะว่าอิหร่านเนี่ยจำเป็นต้องแสดงออก เพราะฉะนั้นเราจะฟังคำพูดที่แข็งกร้าวของอิหร่านฝ่ายเดียวที่บอกว่า อเมริกาห้ามยุ่งถ้าอิสราเอลตอบโต้อิหร่านจะโจมตีรุนแรงอะไรแบบนี้นะครับเบื้องลึกจริงๆแล้วอิหร่านนี่ถ้าเขาแข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับเขาก็คงไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าและก็ต้องขนทุกอย่างเท่าที่มีนะครับปิดเกมอิสราเอลไปแล้วนะครับถ้าเขาทำได้ขนาดนั้น ท่านผู้ฟังครับการที่อิหร่านใช้ขีปนาวุธและก็โดรนแค่ประมาณ100-200นะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับน้อยกว่าฮามาสใช้เยอะเหลือเกินนะครับและก็น้อยกว่าฮิซบอลเลาะห์ใช้ซะอีกนะครับซึ่งจริงๆแล้วอเมริกาเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้อิสราเอลตอบโต้นะครับแต่ว่าทางอิสราเอลนี่เขาก็บอกว่าเขามีความจำเป็นต้องแสดงออกเหมือนกัน ตอนแรกนะครับอิสราเอลมีการประชุมแล้วก็บอกว่าจะตอบโต้อิหร่านใน เวลาที่เหมาะสมแน่นอนครับฝ่ายขวาของอิสราเอลนี่ไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับจึงได้มีการเรียกประชุมครม.สงครามครั้งที่2ในรอบ24ชั่วโมงก็ว่าได้นะครับแล้วก็มีการผลการหารือนี้ออกมานะครับว่าอิสราเอลประกาศว่าจะตอบโต้อิหร่านแบบชัดเจนแล้วก็เด็ดขาดอันนี้มันเป็นการแก้คำพูดจากเดิมที่บอกว่าจะตอบโต้ในเวลาที่เหมาะสมซึ่งมันก็ดูเบาไปนะครับระดับอิสราเอลเนี่ยมันก็ต้องแข็งกร้าวกว่านี้นะครับเพราะว่าทางเลือกในการตอบโต้อิหร่านนั้นมันก็จึงเกิดได้หลายทางดังที่จะกล่าวต่อไป ซึ่งแนวทางในการที่อิสราเอลจะตอบโต้อิหร่านนั้นมันก็มีสิ่งที่ต้องกังวลดังต่อไปนี้ก็คือ 1. ทำอย่างไรไม่ให้เป็นการยกระดับสงครามให้มันขยายวงออกไปอันที่2ก็คือทำยังไงให้พันธมิตรที่หนุนหลังอิสราเอลนั้นไม่เกิดความไม่สบายใจเกิดความไม่ลำบากใจในการที่เขานั้นแสดงความห่วงใยแล้วให้อิสราเอลนั้นคิดถึงความห่วงใยของชาติพันธมิตรเหล่านี้ด้วย ซึ่งแนวทางที่มันจะเกิดขึ้นในการตอบโต้ของอิสราเอลนั้นมันจึงมีแนวทางที่เป็นทางเลือกที่ คัดสรรแล้วว่ามันน่าจะมีทางเป็นไปได้ดีที่สุด3แนวทางเพื่อให้การตอบโต้นั้นบรรลุวัตถุประสงค์และก็ต้องรักษาน้ำใจของพันธมิตรร่วมรบด้วยโดยเฉพาะอเมริกาและอังกฤษเป็นสำคัญ แนวทางที่1นะครับ ก็คือ อิสราเอลนั้นปฏิบัติการกำจัดผู้ที่เป็นผู้นำของอิหร่านนะครับซึ่งแนวทางนี้นะครับอิสราเอลใช้มาหลายครั้งและก็ใช้มานานแล้วนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าแนวทางนี้ที่มันมีการเกิดขึ้นล่าสุดก็คือการปฏิบัติการกับผู้นำทหาร2คน2นายที่อยู่ในสถานกงสุล อิหร่านที่กลางกรุงดามัสกัสนะครับนั่นคือเป็นเหตุการณ์ที่ล่าสุดก่อนหน้านั้นมันก็มีเหตุการณ์ที่กำจัดผู้นำของกลุ่มต่างๆอย่างฮิซบอลเลาะห์หรือว่ากาชานะครับกลุ่มฮามาสนะครับนี่คือเป็นมีวิธีการกำจัดที่ปฏิบัติการกระทำกันมาเรื่อยมานะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่1แนวทางที่2ที่มันน่าจะเกิดขึ้นก็คือ เพิ่มปริมาณระดับความรุนแรงในการโจมตีกลุ่มบริวารต่างๆของอิหร่านไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฮิสบอลเลาะห์กลุ่มฮามาสนะครับกลุ่มฮูตีแนวทางนี้นะครับถือว่าเป็นแนวทางที่อิสราเอลนั้นกระทำเป็นประจำอยู่แล้วและก็พยายามที่จะกำจัดกลุ่มนักรบต่างๆเหล่านี้ให้สิ้นซากไปให้เร็วๆที่สุดแต่มันก็ยังไม่สามารถดำเนินการได้ตามที่อิสราเอลคาดหวังไว้เท่าที่ควรนะครับแต่มันก็ยังเป็นการดำเนินการที่ยังคงดำเนินการอยู่ซึ่งแนวทาง2แนวทางที่ได้กล่าวมานั้นมันเป็นแนวทางที่อิสราเอลใช้เป็นประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอิสราเอลคงไม่กลับไปดำเนินการแนวทางซ้ำๆเดิมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นการดำเนินการแนวทางที่3นั้นจึงเป็นแนวทางที่เป็นไปได้ที่สุดนั่นก็คือการเปิดปฏิบัติการทำลายสาธารณูปโภคที่สำคัญของอิหร่าน โดยเฉพาะโรงงานเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์ซึ่งปัจจุบันนั้น อิหร่านกำลังยกระดับการพัฒนาและวิจัยเพื่อให้ นิวเคลียร์ให้ยูเรเนียมนั้นสามารถนำมาผลิตเป็นอาวุธนิวเคลียร์ได้อย่าลืมนะครับว่าการที่จะทำให้ยูเรเนียมกลายมาเสริมสมรรถนะเป็นนิวเคลียร์ได้นะครับมันจะต้องมีการเสริมสมรรถนะก่อนซึ่งถ้านำเอามาใช้งานในเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆเช่นการผลิตไฟฟ้าเนี่ยความเข้มข้นของยูเรเนียมมันจะอยู่ที่ประมาณ 3.6% นะครับแต่ถ้าจะต้องการนำยูเรเนียมเหล่านี้นะครับไปทำอาวุธนิวเคลียร์มันต้องเสริมสมรรถนะของ ยูเรเนียมให้ได้ 90% ขึ้นไปนะครับจึงจะสามารถนำมาผลิตเป็นอาวุธนิวเคลียร์ได้เพราะนั้นมันจึงมีโรงงานของอิหร่านนะครับที่ทำการเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์เขาเรียกว่าโรงงานบริเวณนี้นะครับเทียบเท่าก็เป็นสนามฟุตบอลนะครับที่จะมีการปั่นยูเรเนียมตัวนี้ให้ บริสุทธิ์มากขึ้นให้ถึง 90% นะครับเพราะนั้นบริเวณโรงงานแห่งนี้มันจึงมีการปฏิบัติการทำงานทั้งกลางวันกลางคืนเรียกได้ว่าเร่งเสริมสมรรถนะยูเรเนียมให้ได้ 90% ให้ไวที่สุดนะครับเพราะนั้นมันจึงมีข่าวออกมาว่าทาง อิหร่านนะครับได้มีการปิดโรงงานเตาต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อป้องกันความปลอดภัยและก็ไม่ให้อิสราเอลมาโจมตีและถ้ามีการโจมตีเกิดขึ้นนะครับไม่พ้นก็ต้องใช้เครื่องบินนะครับขนขีปนาวุธเจาะเกาะเจาะบังเกอร์นะครับเพราะว่ามันอยู่ใต้ดินที่ผ่านมานั้นอิสราเอลเคยทำลายเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของอิรักและก็ซีเรียมาแล้วนะครับแบบราบคาบเลยเดียวด้วยเครื่องบิน F-16 แต่ว่าระยะทางที่อิสราเอลในการโจมตีครั้งนี้นะครับมันก็ไกลพอสมควรนะครับอิสราเอลนั้นก็คงมียุทธวิธีอยู่แล้วความยากก็คือประเทศอย่างซาอุจอร์แดนอิรักคงไม่ยอมให้อิสราเอลนั้นใช้น่านฟ้าง่ายๆนะครับแต่หากว่าอิสราเอลนั้นแอบใช้อันนี้ก็ว่าอะไรไม่ได้แล้วค่อยมาประณามทีหลังแล้วกันเพราะว่ายังไงมันก็ต้องใช้เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าอิสราเอลจะใช้แนวทางไหนในการตอบโต้แต่คิดว่านะครับเมื่อแนวทางที่1ที่2นั้นมีการใช้งานเป็นประจำอยู่แล้วคิดว่าอิสราเอลนั้นต้องยกระดับการโจมตีขึ้นมานั่นก็คือคงหนีไม่พ้นโรงงานเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมเพื่อการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ซึ่ง โอกาสดีๆแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นบ่อยๆ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ